ที่พวกเราต้องประกาศหาพี่ชง เพราะสาเหตุว่าเราจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ออกไปโดยลอยๆเพื่อให้ใช้เวลาผ่านไปเรื่อย
เออ
เพราะว่าพวกเราทีมงานช่องส่องผีทุกคนจะต้องติดกรรมกับพี่ชง
อืม
เราแค้นทุกคน
และ
อืม
ด้วยแหละอืม
ที่ทำให้พี่ชงคิดแบบนี้จะทำให้พวกเราต้องไปเป็นคนรับใช้พี่ชงในชาติหน้า
จริงปะเนี่ย
จริงต้องไปแบบคอยแบบล้างเท้า
เราต้องไปเราต้องบินไปเยอรมันกันแล้ว
นวด
เดี๋ยว
ทั้งนั้น
ต้องไป
ทำไง
จริงๆพี่เจมส์จริงๆพี่บ๊วยจริงๆมันติดกรรมจริงๆแล้วเรามีสิทธิ์เป็นผีเปรตได้ง่ายด้วยพี่หนูไม่อยากให้ติดกรรม
ทำไมพี่ชมถึงจะรู้ ทั้งทั้งที่เราไม่ได้ทำ
อย่าดิขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เขาคิด เขาละเรารับปัจจัยมาแล้วแล้วปัจจัยนั้นในส่วนที่พี่ชงจบแล้วสาธุนู่นนี่นั่นแล้วพี่ชงเนี่ยคือเราไม่ได้เราไม่ได้ผิดคนบุคคลที่สามที่สี่เป็นคนทำแต่จิตของพี่ชงเข้าใจว่าเป็นพวกเราทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เราก็เป็นเปรต
เราก็ติดกรรมเลยค่ะ
เป็นเจ้ากรรมนายเวร
ถ้าเราไม่ติดกรรมเป็นผีเปรตชาติหน้าเราต้องเกิดมาเจอพี่ชง
แล้วก็รับใช้
ถูกต้องก็เลยต้องรีบแก้รีบเคลียร์ตามหาพี่ชงให้เจอและให้พี่ชงเข้าใจและอโหสิกรรมร่วมกันจบ
พี่ชงคือใครพี่ชงอ่ะเป็นคนมีน้ำใจมีน้ำใจทุกอย่าง
คือคนดี
น่ารักมาก
น่ารักมากๆ
ใช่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 
เอ็นดูพวกเรา
เพียงแต่ว่าวันที่เพจเราโดนลบโดนปิดไปเนี่ย
เพราะบุคคลที่สาม
มันหายไปโดยที่แบบพี่ชงอ่ะเขาหาเพจไม่เจอเขาติดต่อผมไม่ได้ติดต่อใครก็ไม่ได้เพราะว่าส่วนตัวไม่รู้จักกันแกก็เลยเสียใจไปนั่งไปแบบร้องไห้แล้วก็ไป
อืมอืม
ใช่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 
คุยกับคนที่แกเคยช่วยว่าเอ๊ะพี่ทำอะไรผิดทำไมต้องบล็อกพี่คือแกไม่เข้าใจไงแกก็คิดว่าเราเนี่ย
อืมอืม
เอาเงินไปใช้อะไรไม่ดีเพราะฉะนั้นอย่าไปเรียกพี่เขาว่าอ้ายหรืออะไร
ว่าไอ้เนาะเดี๋ยวจะติดกรรมเนาะเนี่ย
ใช่อันนี้ฟังก่อนคนมาใหม่อาจจะไม่รู้ว่าพี่เขาคือคนที่แบบมีคุณอุปการต่อพวกเรามากเขาช่วยเหลืองานช่วยเหลือได้หลายคนด้วย
ครับ ที่เรา ถ้างั้นการติดกรรมเนี่ยอย่างเงี้ยมันมีกรณีแบบเนี้ยการที่เข้าใจผิดอ่ะคนอื่นเข้าใจเราผิดแบบเนี้ย
ค่ะ
ถ้าถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินเข้าใจเราผิดเรื่องอะไรบางอย่างเราติดกรรมไหม
ถามว่าเราติดกรรมไหมเราติดกรรมแต่ถ้าจิตเราบริสุทธิ์มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะพี่บวย
อืมอืม
และถ้าเขาคิดลบกับเราอีกก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาต้องติดกรรมกับเราไปอีกไงพี่
อายกตัวอย่างสมมุติว่าเอาเรื่องเข้าใจผิดแล้วกัน
ค่ะ
อืม
สมมติว่าเรนเข้าใจผิดว่าพี่อ่ะไปตีคุณกิต
อือฮึ
อืม
โดยอ่ะไปใส่ร้ายคุณกิต
อืม
ค่ะ
โดยที่พี่อ่ะแค่พูดถึงเฉยๆแล้วคนบุคคลที่สามมามาใส่เป่าหูเรนอย่างเงี้ย
อือฮึ
ใครติดกรรมอะไรบ้างครับ
ก็บุคคลที่สามที่มาเป่าหูเพื่อยุยงตะแคงให้เขาทะเลาะกันนั่นติดกรรมแต่ถ้าเป็นวิสัยของเรนจริงๆเรนจะถามพี่บวยตรงๆเลย
อ่าอ่า
ว่าเป็นยังไงเพราะจะได้ไม่ต้องติดกรรมร่วมกันไม่ต้องมานั่งค้างเคืองใจกันว่าคือคนบางคนเนี่ยสิบปีก็คิดอยู่เรื่องเดิมๆว่าคนคนนี้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถ้า
อืม
อืม
วันใดวันหนึ่งเราไม่มาให้เขารู้หรือเขารู้ความจริงด้วยบุญที่เขาไม่มากพอมันก็ต้องติดกรรมถึงชาติหน้าคือเรื่องบางอย่างมันอาจจะไม่ได้จบแค่ชาตินี้ไงแต่มันจบถึงชาติหน้าและเรนเชื่อว่า เรนเชื่อว่าพี่ชงต้องปรามาสพูดถึงเราไม่ดี
อืม
เรนก็เลยอยากจะต้องให้เคลียร์โดยการเจอพี่ชงและขอโทษ
อืมอืมอืม
ให้เขาขอโทษต่อเราเราขอโทษต่อเขาจบ
อืมอืมอืม
และบุคคลที่สามที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น
แฮกเกอร์
แล้วแต่คุณเลยค่ะ
ก็สาธุด้วยเนาะ
เราตัดแค่ตรงนี้แล้ว แล้วแต่คุณเลยค่ะ
เคยถามอีกนิดเรน สมมุติว่าก็คือเรนอะทำให้เรนเข้าใจผิดบุคคลที่สามเป็นคนติดกรรม ที่มาใส่ร้ายพี่
ค่ะ
คนคนนี้ก็จะไปเป็นอะไรครับใน
โห เยอะเลยพี่บ๊วย
อนาคต
ไม่เจอคนที่ดี เจอแต่คนที่พาล กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไม่มีเลย และที่สำคัญจะเจอแต่คนเมาส์นินทาว่าร้ายพูดเจอแต่คนที่ คือคบใครไม่รอดอะพี่ เหมือนเช่นแบบมีเพื่อนกี่คนเพื่อนก็ทรยศหมดเลย
อืม
คบวงการไหนสังคมไหนก็เจอแต่คนเมาส์
อืม
อืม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 
นินทาทรยศหรือว่าไม่มีความจริงใจต่อกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ประมาณนั้นเป็นต้น และผลที่บังเกิดในชาติที่เป็นสิ้นอายุขัยไปแล้วปากก็จะเป็นหนอน
ครับ อืม
ก็ต้องไปโดน เอาเข็มมาพี่ร้อยปากร้อยปากร้อยปาก
อืมอืม
จริงๆ ติดกรรมจริงๆ และบางคนร้ายแรงถึงขั้นโดนคุณไสยเลยนะคะ
อืมอืม
เป็นมะเร็งที่ปาก เป็นมะเร็งที่ต่อมน้ำเหลือง เป็นมะเร็งที่คออะไรเงี้ยเป็นต้นค่ะ
สำหรับผู้ยุแยง
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเรนเข้าใจผิดเองแล้วไปด่าพี่โดยที่พี่ไม่รู้พี่ไม่ได้มีเจตนาใส่ร้ายคุณกฤษ
ค่ะ
เรนจะติดกรรมไหมครับ
เรนก็ติดกรรมค่ะ
โดยการ
โดยการที่ว่าเรนก็จะถูกคนอื่นด่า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 ไป ถ้าเรนรู้จัก หุยไม่จริง เรนไปขอโทษพี่ พี่โหสิกรรมให้แหละจบกันค่ะ